แล้วก็ถ้าเกิดว่าผู้ที่ก่อนที่จิตจะดับนั้นระลึกแต่ว่าการไม่ใช่อนิจจังทุกขังอนัตตาไม่ใช่ตัวตนแต่ยังไม่บรรลุเนี่ยเขาจะไปอยู่ในภพภูมิไหนคะ
ถ้าระลึกได้ถึงอนิจจังทุกขังอนัตตา อย่างเดียวนะไม่มีอะไรแทรกนะถึงแม้จะไม่แจ่มแจ้งนะก็ได้สวรรค์นิเทพนิกายใดนิกายหนึ่งในสุคติเทวภูมิ
แต่ก็ไม่ไปถึงพรหมใช่ไหมคะ
ไม่
เพราะอะไรถึงว่าไม่ถึงพรหมอะคะ
ก็ยังมีอารมณ์ที่วนเวียนในการวิตกวิจารณ์อยู่งั้นนะ
แต่ว่าการเพ่งขนาดที่ว่ามีแค่ดวงจิตดวงหนึ่งหรือว่าไม่มีรูปเนี่ยก็ยังไปถึงชั้นพรหมได้นะคะ
เขาได้เพ่งความเพ่งเขาได้มั่นคงนะแต่นี่บริกรรมบอกว่ามันบริกรรมไปมันไม่มันได้แต่คำบริกรรมที่มันไม่มั่นคงเนี่ย ถ้ามั่นคงแล้วมันแจ่มแจ้งแล้วมันได้แทนที่จะได้แค่ฌานมันได้อริยะมากกว่า